เด่น10ล่าง สูตรที่1นะครับเป็นเลขดับ แต่ว่า ใครจะเอาเป็นเลขดับก็ได้ หรือว่าจะ เอาเป็นเลขเด่นก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ย เป็นเลขดับมาแล้ว150งวด มันจึงมีโอกาสพลิกเป็นเลขเด่นได้นะครับ ก็คือเลข3อาจจะพลิกเป็นเลขเด่นได้ สูตร2เด่น4เข้ามาแล้ว2งวด สูตร3เด่น8เข้ามาแล้ว3งวด สูตร4เด่น9เข้ามาแล้ว4งวด สูตร5เด่น5เข้ามาแล้ว4งวดนะครับ เด่นหน่วยล่าง สูตร1นะครับ เลขดับก็คือเลข8สูตร2เด่น2เข้ามาแล้ว5งวด สูตร3เด่น4เข้ามาแล้ว3งวด สูตร4เด่น1เข้ามาแล้ว4งวด สูตร5เด่น6เข้ามาแล้ว5งวด นะไม่งงกันนะเพื่อนๆ <laughs> ลุงพันธุ์จะเริ่มแบบ ขี้เกียจตัดต่อคลิปแล้วเพราะว่า มันเป็นเรื่องของอาจจะมี คนมองเป็นเรื่องของการพนันนะครับ แล้วอาจจะแจ้งรายงานแจ้งแบนคลิปหรือว่าแบนช่องนะครับ ลุงพันธุ์ก็เลยขี้เกียจตัดต่อคลิปยาวๆ ก็เอาแบบสั้นๆแค่นี้ไปแล้วกันนะ เพื่อนๆก็รู้กันนะเนี่ย10ล่าง ก็เลข3หรือเลข4เลข8หรือเลข9หรือเลข5ชอบเลขไหนก็เอาไป ต่อเลขเป็นเลขท้าย2ตัวล่างแค่นั้นเองนะครับ แต่ลุงพันธุ์ให้เน้นตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นเลขดับมาแล้ว150งวด มันจึงมีโอกาสพลิกเป็นเลขเด่นได้นะครับ